สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทำอาหารจานเดียวข้าวผัดแหนมค่ะ ใครที่ชอบทานแหนมก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่มีความอร่อย และวิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยค่ะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ใช้แหนมขนาด 100 กรัมนะคะ ตัดครึ่งแล้วผ่าเอาพลาสติกออกค่ะ หั่นแหนมชิ้นเท่าๆกัน จะหั่นชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ เตรียมแหนมเสร็จแล้วก็เป็นกระเทียมค่ะ ใช้กระเทียม 4-5 กลีบนะคะ ตามด้วยหอมใหญ่ครึ่งหัวค่ะ หอมใหญ่เมื่อสุกแล้วจะมีรสหวานตามธรรมชาติเลยนะคะ สำหรับข้าวผัดแหนมจะไม่นิยมใส่มะเขือเทศค่ะ เพราะแหนมก็จะมีความเปรี้ยวอยู่แล้ว สุดท้ายเป็นต้นหอมซอย เตรียมเสร็จแล้วเรามาดูส่วนผสมกันค่ะ จะมีข้าวสวย 2 ถ้วย ไข่ไก่ 3 ฟอง แหนม กระเทียมหอมใหญ่และต้นหอมซอย เราจะใส่เครื่องปรุงไปในข้าวก่อนเลยนะคะ ใส่เกลือครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ผงปรุงรส 1 ช้อนชา พริกไทยครึ่งช้อนชา ต่อไปไปลงมือผัดกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปประมาณ 3 ช้อนชาค่ะ พอน้ำมันร้อนจะนำกระเทียมและหอมลงไปเจียวก่อนก็ได้ หรือจะใส่ไข่ลงไปก่อนแบบนี้ก็ได้นะคะ เกลี่ยไข่ให้สุกประมาณ 50% จากนั้นเกลี่ยไข่ไปข้างกระทะ แล้วใส่กระเทียมและหอมใหญ่นะคะ พอกระเทียมและหอมใหญ่สุกและหอมดีแล้ว ก็ผัดคลุกกับไข่ได้เลยค่ะ ต่อไปก็ใส่แหนมได้เลยนะคะ ผัดคลุกให้แหนมสุกสักนิดนึง เพราะวันนี้เรามีเด็กทานด้วยค่ะ บางท่านอาจอยากกินแหนมที่ยังเด้งๆอยู่ ก็ใส่ข้าวก่อนนะคะ แล้วใส่แหนมตามไปทีหลังค่ะ ผัดคลุกพอให้แหนมสุกก็ใส่ข้าวลงไปได้เลยนะคะ และข้าวที่ใช้ก็ควรเป็นข้าวเย็นค่ะ ไม่ควรใช้ข้าวร้อนมาผัดนะคะ จะทำให้ข้าวผัดเราแฉะค่ะ และข้าวผัดจะเรียงเม็ดสวย ข้าวที่นำมาใช้ต้องแช่ตู้เย็นไว้ยิ่งดีเลยค่ะ พอผัดจนเม็ดข้าวแตกกระจายไปทั่วแล้ว สุดท้ายก็ใส่ต้นหอมซอยได้เลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าแล้วชิมรสชาติดู ถ้าถูกปากแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสิร์ฟคู่กับแตงกวาและต้นหอม แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ข้าวผัดแหนมก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่เป็นอาหารจานเดียวที่หลายๆคนชอบ วิธีทำก็ไม่ยากแบบนี้ ลองไปทำดูนะคะ เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ